สวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระ เดี๋ยวปรับไฟก่อน <laughs> อ่ะ ยังอ่ายังทำอ่าพระอ่าสมเด็จต่อนะครับ พระสมเด็จคือเดี๋ยวผมไม่เคยบอกอย่างนี้เลยนะ คือใครที่เข้ามาดูเนี่ยครับ ก็ยังไงก็กดไลค์ให้ผมบ้างนะครับ หรือไม่ก็กดติดตามมาแล้วกันนะครับ คืออ่าเวลามีคลิปใหม่ๆอย่างเงี้ยจะพยายามขยันทำให้ตลอด นะครับไอการทำคลิปของผมเนี่ยคือผมทำให้ดูผมไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอ่าการทำคลิปของผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นการชี้ ชี้แบบ อ่าชี้ขาดว่ามันพระแท้มันควรจะเป็นอย่างนั้นพระแท้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ที่ผมกำลังเล่าเรื่องของผมล้วนๆเลยนะครับ ก็คืออ่าการสะสมพระของผมสไตล์ของผมรสนิยมของผม การพิจารณาพระของผมที่ผมจะเลือกซื้อ ผมจะเลือกซื้อแบบไหน ซึ่งจริงๆหลายๆที่เขาก็คงไม่ต่างกันนะครับ ก็คือเขาจะเล่นหาในแบบที่เขาชอบนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เหมือนกัน ผมก็จะเล่นหาในแบบที่ผมชอบนะ ก็เดี๋ยวใครดูแล้วแบบถูกใจอ่ะ ถูกใจพระผมมากดไลค์หน่อยก็ได้ครับ กดติดตามไว้นิดนึง หรือเป็นไปได้ก็แชร์เพื่อนๆดูบ้าง เพราะว่าการทำ YouTube ของผมเนี่ยมันมีโฆษณาแล้วล่ะ คือผมจะได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆบ้างในการทำนะครับ เก็บไว้รวบรวมรวบรวมเงี้ย สิ้นปีผมก็เบิกทีนึง แล้วผมก็ไปทำบุญทีนึงอะไรเงี้ย ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน แล้วก็ทำบุญด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วส่วนทุกวันศุกร์อ่ะผมจะมีวัตถุมงคลนำมาแบ่งนะครับ ในสุขสะดวกเวลาประมาณเก้าโมงเช้าของทุกวันศุกร์นะครับ ก็จะมีพระหลากหลายอ่ะลองมาดูแล้วกันนะครับ อ่ะ วันนี้ เป็นพระ พิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังที่ผม ส่วนตัวผมนะ เป็นพิมพ์ที่พบน้อย แล้วก็หายาก อันนี้เรื่องจริง หลายๆท่านที่ศึกษาสมอยู่อ่ะ คือ พบน้อยมากพิมพ์นี้แล้วไม่ได้มีพิมพ์เดียว พิมพ์นี้ไม่ใช่พิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์นี้คือพิมพ์ฐานคู่ พิมพ์ฐานคู่อ่ะก็คือจัดอยู่ในพิมพ์ของมีทั้งวัดระฆังแล้วก็บางขุนพรหมเลยนะครับ แต่องค์นี้เป็นวัดระฆัง นะครับ แล้วเราจะ พบเจอน้อยมากนะครับ น้อยกว่า น้อยกว่าฐานแซมด้วยซ้ำฐานแซมยังเจอบ่อยๆนะ แต่พิมพ์ฐานคู่เนี่ย ที่เนื้อหามันแบบเก่าถึงยุคแบบจัดจัดถึงยุคเนี่ยกายภาพแบบถึงยุคเนี่ยยิ่ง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 พบพบเจอได้ยากนะ อ่ะอันนี้เป็นพระลงกุนะครับ ไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับ ไม่ใช่กุคลองข่อยอะไรนะคลองขอมอะไรนะไม่ใช่ อันนี้ขึ้นจากแม่กองกุวัดภูมิลินทร์กุฎีทอง องค์นี้ผมมีองค์เดียว <laughs> ไม่มีเบิ้ลนะครับ ผมก็ได้จากคนอื่นมาอีกทีนึงนะครับ พระที่ผมนำเสนอเนี่ยบางทีบางอย่างก็มีผู้ใหญ่ใจดีเขาก็มอบให้มาทำศึกษา บางอย่างผมก็ต้องหลายๆอย่างไม่ใช่บางอย่าง ส่วนใหญ่เลย จะมีผู้ใหญ่แบ่งให้ผมอะเต็มที่อะพระที่เห็นเห็นเนี่ยก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นำเสนอเนี่ย ผมฟัก ผมฟักกระเป๋าผมมาเพื่อที่จะเช่าหามาเก็บสะสมทั้งนั้นนะครับแล้วก็เอาเอามาอ่าที่สะสมไว้มาให้ชมกันในคลิปนะครับ อ่ะองค์นี้เป็น อ่าพิมพ์อะไรวะพิมพ์ฐานคู่นะครับวัดระฆัง พระพิมพ์ฐานคู่อ่ะไซส์จะไม่ใหญ่นะ นึกออกไหม ถ้าเทียบกับวัดระฆังแบบปกติปกติเลยอ่ะแบบไซส์ปกติอย่างเช่นพิมพ์อ่าพิมพ์เกศทะลุซุ้มเนี่ยเนี่ยเทียบกับองค์นี้นะ เห็นไหม เขาจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ เล็กกว่าเล็กกว่าพอสมควรอ่ะนึกออกไหมครับ คือทั้งด้านด้านเนี่ย สั้นกว่าแล้วก็แคบกว่านะครับ เนี่ยเทียบกับพิมพ์นี้ เห็นไหม เนี่ยขนาดก็จะเล็กกว่าเนี่ยเล็กกว่า เห็นไหมครับขนาดแทบจะเท่าในในกรอบกระจกครับประมาณนั้นนะครับ อ่าแล้วที่พบเจออ่ะส่วนใหญ่เราจะเจอที่เป็นเนื้อโซนแบบ หนึกนุ่มเราก็จะไม่ค่อยเจอเนื้อโซนที่เป็นอย่างเงี้ยหนึกแกร่งนะครับแล้วเราก็จะไม่ค่อยเจอแบบที่เป็นชนิดแบบลงกุที่มันมีลักษณะของขี้กุนะครับอันนี้มาดูองค์นี้กัน องค์นี้นี่สวยสมบูรณ์ครับพิมพ์ฐานคู่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบตื้นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวดูองค์นี้ก่อนจริงๆผมก็มีสะสมนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบอยู่ในกุไม่ได้เป็นพระแบบอยู่ในกุผมก็มีอยู่ประมาณอีกสององค์มั้งเดี๋ยวไว้ผมเอาให้ดูเนื้อเขาจะเป็นอีกโซนหนึ่งเนื้อก็จะเป็นเนื้อโซนน้ำมันโซนหนึกนุ่มนะครับ อ่า นี่ ชัดไหม น่าจะชัดนี่นี่คือพิมพ์ฐานคู่ซึ่งจะต่างกับฐานแซมคือผมก็ไม่ได้เอาฐานแซมมาเนาะจะได้เปรียบเทียบแป๊บนึง มีไหมเนาะแถวนี้ ไม่เป็นไรพิมพ์ฐานแซมเขาจะคล้ายๆแบบนี้ครับแต่ว่าฐานคู่อ่ะเขาจะเป็นแบบ คือพิมพ์ฐานแซมเนี่ยเขาจะเป็นแบบมีมีฐานสิงใช่ไหมแล้วก็มีฐานหมอนใช่ป่ะแล้วเขาก็จะมีเส้นเส้นผ้าทิพย์กับเส้นบัวลูกแก้วบางๆอ่ะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ฐานคู่เนี่ยเห็นไหมเส้นทุกเส้นเนี่ยแทบจะเท่ากันหมดเลยครับอ่า อ่ะวันนี้มาดูมาดูลักษณะ นี่มาดูพิมพ์กันนะพิมพ์ องค์นี้จัดว่าสวยนะจัดผมว่าจัดว่าสวยแล้วนะครับแล้วก็เนื้อหาดีด้วยเนื้อหาจัดนะครับเนื้อหาจัดสมบูรณ์ด้วย นะครับพิมพ์นี้องค์นี้อาจจะตื้นไปสักหน่อยนะครับคือลักษณะการกดแต่ก็เห็นร่องรอยอยู่นะครับองค์นี้มีผิวพรรณที่มีการเคลือบมีการลงรักนะครับส่วนใหญ่พระเนื้อแกร่งๆเนื้อจัดๆเก่าๆอ่ะเนื้อโซน หนึกแกร่งอ่ะเนื้อแกร่งอ่ะพวกเนื้อแกร่งๆเนื้อโซนพวกนี้ส่วนใหญ่จะเคลือบหมดนะครับ อันนี้มาดูพิมพ์กันนี่ อ่ะ พิมพ์ฐานคู่ นี่จะเป็นอย่างนี้ลักษณะอ่าสำหรับพิมพ์นี้นะสำหรับพิมพ์นี้นะจะดูคล้ายๆเกศชโยนะจะดูคล้ายๆนะครับ อ่าพิมพ์เนี่ยพอเสียนหรือว่าหน้าท่านเนี่ยจะคล้ายๆแบบหัวไม้ขีดอ่ะก็คือจะมีคอยาวๆขึ้นไปแล้วก็มีหัวตุ่มๆนะครับนะแล้วก็มีเกศเนี่ยเรียวทะลุซุ้มขึ้นไปเลยนะครับ หู หูคล้ายๆวัดเกตแต่วัดเกตเขาจะออกเป็นเสี้ยวพระจันทร์แต่นี่เขาจะเป็นแบบลักษณะแบบตรงๆนะครับตรงๆนะครับ อ่าสำหรับพิมพ์เนี้ยหูด้านขวาองค์พระเนี่ยจะยาวจะหลดหัวไหล่ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเหมือนลอยๆขึ้นมาหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วผมก็ว่าน่าจะแกะแบบยาวเหมือนกันต้องเอียงดูต้องเอียงดู อ่าเนี่ยเห็นไหมครับจะมีความคมชัดนะครับมีลำคอเห็นไหม ลำคอมองก็จะเหมือนหัวไม้ขีดนะครับ องค์นี้หน้าหน้าสึกไปหน่อยถ้าชัดๆแล้วผมมั่นใจว่าหน้าน่าจะนูนขึ้นมานะครับนี่มีลำคอ ส่วนหน้าอก เนี่ยหน้าอก เป็นลักษณะแบบเป็นเหมือนเส้นสังกติคู่อะครับเนี่ยเขาแกะมาเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเส้นสังกติคู่นะครับ อ่ะแล้วลักษณะแขนเห็นไหมฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ดูนะครับมีหัวไหล่แล้วก็ดูลักษณะแบบค่อนข้างที่จะทิ้งดิ่งนะครับอ่าใช่ปะส่วนใหญ่เลยฝั่งนี้จะแคบฝั่งนี้จะกว้างฝั่งนี้เขาเหมือนจะวาดวงเข้าไปหน่อยเห็นไหม ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังหรือว่ามันเป็นลักษณะของอ่าคือเวลาเขาแกะบล็อกเนี่ย บล็อกเนี่ยเขาแกะเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเห็นแบบนี้นะคือเขาจะแกะซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายนะเวลาเขาแกะนึกออกไหมครับ เวลาเขาแกะเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการแกะแล้ว อ่ามันสัดส่วนมันมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยอาจจะเรื่องของความถนัดของช่างหรือเปล่าไม่รู้แต่มันก็เป็นทุกองค์อ่ะพิมพ์วัดระฆังเนี่ยไม่ว่าจะพิมพ์ไหนก็แล้วแต่แขนข้างเนี้ย จะค่อนข้างมีมีพื้นที่ที่แคบกว่าแขนข้างเนี้ยนึกออกไหมครับ อ่า นี่ร่องหน้าอก เป็นเส้นคู่นะครับสำหรับองค์ที่ติดชัดๆก็น่าจะเป็นเส้นคู่ตั้งๆอ่ะแต่องค์เนี้ยก็คือหย่อนไปหน่อยคือสึกสึกนิดนึงนะครับ อ่าบริเวณ ขา และแข้งก็จะเป็นลักษณะแบบแข้งหมอนนะครับเป็นเส้นหนาๆเงี้ยลีๆนะครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเส้น บางๆนะครับบางๆนี่สามเส้นเลย นะครับสามเส้นบางๆถ้าเราพลิกดูด้านข้างเนี่ยเห็นไหม อ่า บล็อกนี้น่าจะเป็นบล็อกกลุ่มของบล็อกหินมิโกนะครับเนี่ยโซนอย่างเงี้ยแกะไม่ลึกมากนะก็อาจจะเป็นโซนประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นฐานสิงห์นี่ฐานสิงห์มองด้านข้างมีขานะครับ มีขาด้วย เห็นไหมมีขา อ่าตรงนี้เป็นฐานเขียงฐานเขียงก็เหมือนจะมีร่องน้ำนะมีร่องน้ำด้วยบางๆนะครับขอบ ผ่าหวายค่อนข้างบางค่อนข้างบางนะครับ ค่อนข้างบางศิลปะแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นพระในช่วงแรกๆน่าจะเป็นยุคต้นๆสมเด็จนะครับเนี่ยศิลปะแบบนี้เป็นพวกบล็อกหินมิโกนอ่ะ ผมมีที่เป็นบล็อกหินมิโกนนะมีอยู่หลายพิมพ์เหมือนกันนะแต่ว่าเนื้อมันไม่ได้เนื้อเป็นโซนแกร่งเนื้อมันเป็นโซนปูนนุ่ม เนื้อแบบผงผงแบบไม่ได้แน่นแบบนี้เป็นขาวๆเดี๋ยวไว้จะคอยเอามานำเสนอให้ดูนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นลักษณะของกรอบกระจกหรือเปล่าพอดีผมมีองค์เดียวอะแต่ลักษณะการตัดของเขาเขาตัดชิดเลย เนี่ย น่าจะเป็นลักษณะของเส้นบังคับพิมพ์แล้วมั้งครับนะเนี่ยเพราะเนี่ยมันเป็นร่องรอยเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ตัดชิดเลย ตัดชิดเลยเนี่ยเห็นไหมตัดชิดทุกด้านเลยเห็นไหมครับ จะไม่ค่อยได้ทิ้งลักษณะเหมือนเนี่ยเหมือนพระพวกอย่างเงี้ยเนี่ยพวกนี้เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีกรอบกระจกแล้วเขาก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์ก็คือเขาจะมีสองขยักแต่ว่าพิมพ์เนี้ยรู้สึกว่าเขาจะมีแค่เส้นบังคับพิมพ์ไปเลยอะครับแล้วก็ตัดเนี่ยตัดตามเส้นเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นพระถ้าเป็นพิมพ์เนี้ยขนาดก็น่าจะตัดมาใกล้เคียงกันหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีลักษณะของเส้นเนี่ยก็คือขอบเห็นไหม มันเห็นขอบอยู่แล้วเนื้อพระก็อยู่ห่างลงไปอย่างเงี้ยก็คือเท่ากับว่ามันน่าจะไม่มีกรอบกระจกน่าจะเป็นลักษณะของเส้นบังคับพิมพ์เลยนะครับ นะต้องเอาหลายๆองค์มาเทียบครับจะไปบอกว่าทุกองค์จะต้องเป็นเหมือนองค์นี้มันมันมันไม่ได้มันไม่ยุติธรรม นี่พระค่อนข้างบางนะครับพระพิมพ์เนี้ยที่ผมเจอมาหลายๆองค์อ่ะค่อนข้างบางนะครับเห็นไหม ค่อนข้างบาง ส่วนเนื้อหาแล้วแต่เลยแล้วแต่ยุคเลยเพราะว่ามันพิมพ์พิมพ์เดียวเนี่ยอาจจะมีการสร้างหลายๆยุคก็ได้ไม่แปลกครับ นี่เห็นไหม แล้วหลังเป็นแบบหลังเรียบนี่แล้วก็จะมีลักษณะของการแบบก่อนๆหน่อยเพราะพระองค์นี้ลงกุนะครับพระองค์นี้ลงกุมาเห็นไหม มีลักษณะการสึกด้วย เห็นไหมมีการสึก เห็นไหมครับแต่ด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่แต่มีลักษณะเงี้ยมีความสึกสึกหรอเกิดขึ้น เนี่ยหลังมีความก่อนเห็นไหมครับมีความก่อน เกิดความก่อนเนี่ยแล้วมันมีมีการไปซ้อนทับกับอีกองค์หนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้ชิ้นส่วนของอีกองค์ติดไว้กับอยู่องค์เนี้ยนึกออกไหมครับแบบพระทับกันเนี้ย แล้วเวลาเขาแกะออกจากกู่เขาน่าจะแกะออกจากกันเนี้ยแล้วก็เลยอีกองค์นึงก็เลยมาติดไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยการแตกลานอะไรก็เป็นธรรมชาตินะครับที่พึงจะมีในพระเก่านะครับอ่า อ่าอันนี้คือลักษณะสันฐานทั่วไปอันนี้มาดูแบบเจาะลึกลงไปดูในเนื้อแบบลึกๆดูซิว่ามันเป็นแบบไหน นี่พระองค์นี้ เห็นไหมครับเนื้อเป็นโซนเนื้อเป็นเนื้อขาวงาช้างนะครับเนื้อโซนหนึกแกร่งนะครับแล้วก็มีคราบกุทั่วบริเวณเลยพระองค์นี้ นะครับมีความเงา มีความมันวาวนะครับเพราะว่าพระเก่าจัดแต่รู้สึกว่าเหมือนกับพระองค์นี้จะมีลักษณะของความสึกบ้างไม่แน่ใจว่าผ่านการใช้มาบ้างหรือเปล่าเพราะดูแล้วมันเห็นไหมครับมันมีการสึกหรอเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการฝนนะน่าจะเปิดจากการใช้งานหรืออะไรต่างๆอันนี้หรือว่าก็อาจจะเป็นมาตั้งแต่ต้นก็ได้เป็นไปได้หมดนะครับ เห็นไหมลักษณะขี้กุ เนี่ยองค์นี้ขี้กุคือทำไมขี้กุแบบทำไมไม่เหมือนบางขุนพรหมต้องเข้าใจนะอย่างอย่างองค์เนี้ยเขาจะเป็นเนื้อโซนหนึกแกร่งนึกออกไหมครับแต่บางขุนพรหมอ่ะเขาจะเป็นเนื้อโซนนี้ เอ่อเนื้อโซน แป๊บนะครับเนื้อโซนเอ่อบางขุนพรหมก็จะเป็นโซนนี้ อ่า นี่เนื้อบางขุนพรหมอาจจะเป็นเนื้อโซนนี้นี่นี่เนื้อโซนนี้เนื้อโซนแบบปูนนุ่ม ปูนนุ่มนะครับเขาก็จะมีความจัดจ้านของเขาแหละครับแต่เนื้อเขาจะไม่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 แกร่งเท่านี้ไม่แกร่งเท่านี้ผมมั่นใจนะ ไม่แกร่งเท่านี้เนื้อเขาจะเป็นเนื้อที่แบบเนื้อนุ่มกว่านะครับแล้วฉะนั้นเวลาอ่าแล้วด้วยปัจจัยกุด้วยกุเขาเป็นกุแบบกุเปียกน้ำอ่ะกุจมน้ำอ่ะนึกออกไหมครับแต่กุเนี้ยกุภูมิลินเป็นกุแบบ กุแค่กุชื้นอ่ะมันไม่ถึงกับเปียกน้ำอ่ะครับเป็นกุแบบชื้นอ่ะมีความชื้นอะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหมครับพระองค์ที่อยู่ในตำแหน่งที่แห้งก็จะมีขี้กุในลักษณะหนึ่งพระไหนที่อยู่ตำแหน่งที่ว่ามันค่อนข้างซับความชื้นมากก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งเหมือนองค์เนี้ย องค์นี้ค่อนข้างที่จะ มีกายภาพที่มากมายหลากหลายเห็นไหมครับ มีขี้กุขึ้น เนี่ยผมก็จัดว่าหนาแล้วนะกุเนี้ยเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยคือหนาแล้วนะโดยทั่วๆไปกุวัดภูมิลินเนี่ยนี่ตรงมีตรงนี้องค์นึง โดยปกติแล้วกุวัดภูมิลินเนี่ยเนี่ยเนี่ยขี้กุอยู่ในเกณฑ์เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นเทาๆอ่ะไม่ได้หนา เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นสีเทาๆเป็นสีฟ้าๆเป็นเทาๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนึกออกไหมแต่องค์เนี้ยคือค่อนข้างหนาเลยหนานะครับ หนา เห็นไหม อ่าประมาณนี้นะ นี่แล้วลักษณะมวลสารเนี่ยก็จะเป็นลักษณะมวลสารแบบนี้ครับก็คือเอ่อเม็ดสีไม่หวือหวานะก็จะเป็นกลุ่มของเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำแล้วก็กลุ่มของหินเทาหรือว่าทรายละเอียดนะครับ เห็นไหม เนี่ยเราสามารถเห็นมวลสารได้ด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ อะครับ เห็นไหมเนื้อเขาจะมีความจัดจ้าน นะครับมันวาวจัดจ้านโดยที่เราไม่ได้ไปถูไม่ได้ไปศัลยกรรมอะไรนะเมื่อส่องลงไปในเนื้อเห็นไหมจะมีลักษณะเม็ดเม็ดขุ่นๆอยู่ในเนื้อเนี่ยเนี่ยกลุ่มเนี้ย เห็นไหมส่องเห็นได้เลยว่าจะมีเม็ดขุ่นๆน่ะที่เป็นลักษณะของมวลสารอยู่ในเนื้อนะครับ เนี่ยมีเม็ดสีแดงๆมีเม็ดอะไรเงี้ยนะครับก็คือดูอ่ะเราต้องส่องต้องดูอ่ะเนี่ยอาจจะมีเม็ดหยาบๆหลงอยู่บ้างเนี่ยอย่างตรงเนี้ย เห็นไหม เห็นไหมครับ อาจจะมีหลงอยู่บ้างแล้วไม่ไม่เป็นเรื่องปกติ เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เป็นขี้กุ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมุมเนี้ยเนี่ยขี้กุ เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วพระองค์นี้ลงรัก เห็นไหมรักก็จะมีหลุดล่อนเนี่ยมีการหลุดล่อนมีอะไรต่ออะไรเนี่ยพระลงลงรักรักน้ำเกี้ยงกลุ่มรักน้ำเกี้ยงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยขี้กุค่อนข้างหนาดูเป็นธรรมชาตินะครับดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบเหมือนกันนะ แล้วดูง่ายมันทำให้เราดูง่ายขึ้นดูง่ายเลยอ่ะไม่ต้องพิจารณาอะไรมาก คือมันเก่าเก่าจริงๆเนื้อหาเขาก็เก่าความคมชัดก็แน่นอนอยู่ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ จัดอยู่ในพระที่เป็นความคมชัดขนาดว่าพระศึกนะเนี่ยคุณดูนะ เกศที่ทะลุซุ้มออกไปเนี่ยเราได้เห็นร่องรอยนะครับ เนี่ยขอบด้านข้างเนี่ยทิ้งให้เราเห็นเนี่ยร่องรอยของลักนะครับ ลักที่ยังคุมอยู่อ่ะ เห็นไหม ลักที่มันยังติดยังคุมอยู่ไอ้ตรงไหนที่มันหลุดล่อนก็จะหลุดล่อนออกไปนะครับ เนี่ยมุมนี้มุมนี้มีความจัดเห็นไหมเนื้อเขาจะจัด นี่ถ้าสามารถจะเอาลักพวกนี้ออกได้ผมว่าจะเป็นพระที่สวยมากนะเพราะว่าเนื้อน่าจะจัดแบบนี้ทั้งองค์เลยนะครับ แต่จริงๆไม่มีความจำเป็นต้องไปล้างไปชำระหรอกครับโดยนี้ก็สวยดีแล้วเห็นไหม แล้วทุกจุดเขาจะมีมวลสารนะเม็ดเล็กๆๆๆอ่ะมีส่องตรงไหนก็เห็นมวลสาร เห็นไหมด้านหลังอาจจะผุก่อนหน่อยพระองค์นี้น่าจะแบบหงายหน้าขึ้นอย่างเงี้ยแล้วด้านหลังเนี่ยอาจจะชื้นนะครับก็เลยมีรอยร่องรอยของความ ก่อน เห็นไหมเนี่ยมีมวลสารเนี่ยมีพวกมวลสารเม็ดต่างๆอ่ะพระวัดภูมิรินทร์สังเกตนะครับเขาจะไม่ค่อยมีมวลสารที่มันหวือหวา นะครับแล้วพระองค์นี้ก็เป็นยุคกลางๆอยู่แล้วพระวัดภูมิรินทร์เป็นเป็นพระประมาณยุคต้นยุคกลางครับมันจะไม่ค่อยมีพระยุคปลายนะ มันจะเป็นกลุ่มแบบ รุ่นรุ่นเดียวกับพวกไอ้ขอบล่างฟันหนูอะไรพวกนั้นนะครับพิมพ์มันจะไม่มี มันจะไม่มีพิมพ์หลวงวิจารณ์เลยนะเท่าที่ผมเห็นนะในกู่วัดภูมิรินทร์น่ะมันมันไม่มีโซนที่เป็นหลวงวิจารณ์อะไรเลยอ่ะ ไม่มีเลยแหละผมไม่เห็นมีพิมพ์สุโขทัยไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยนะมันไม่มีศิลปะแบบนั้นเลยคือมันเป็นยุคต้นกับยุคกลางๆอะครับยุคแบบค่อนข้างประมาณขอบล่างฟันหนูอะกูเนี้ยมี นะครับ เนี่ยแล้วเนื้อหาก็จะเป็นโซนเนี้ยเป็นโซนเนื้อจัดๆไปเลยเนื้อจัดๆแกร่งๆโซนนี้เลย โซนเนื้อนุ่มๆผมไม่ผมยังไม่เคยเห็นนะในกู่วัดภูมิรินทร์น่ะ ผมยังไม่เคยเห็นนะอาจจะมีก็ได้ แต่ในวัดภูมิรินทร์เนื้อจะเป็นโซนเนี้ยเนื้อขาวงาช้างก็ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีพวกน้ำมันตังอิ้วเนี่ยอยู่ในเนื้ออะไรเงี้ยก็คือเป็นพระแบบยุคกลางๆอ่ะยุคต้นๆยุคกลางๆอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วส่วนใหญ่จะมีการเคลือบจริงๆองค์เนี้ยผิวเขาก็ต้องเป็นสีเหลืองนะแต่ด้วยตำแหน่งที่เขาอยู่อ่ะที่ผมบอกอ่ะเนี่ยจริงๆอ่ะผิวเขาน่าก็น่าจะเป็นสีนี้เนี่ยสีอมเหลืองๆแบบเนี้ย นะครับแต่ด้วยเนี่ยเขาอยู่ในความชื้นความอะไรเงี้ยมันก็จะ มีการซีดจางหลุดล่อนไปเพราะมันอยู่ในตรงจุดที่มันมีความชื้นนะครับ เหมือนพระองค์ที่แล้วที่ในสุขสะดวกอ่ะเนื้อหาแบบนี้เลยเป็นเนื้อหาลงกุเลยนะครับ อ่ะเป็นไงบ้างเนี่ยลองดู เนี่ยผมก็เอามารีวิวให้ดูอ่ะว่ามันเป็นแบบนี้พิจารณาเนี่ยการเนี่ยการเลือกเลือกหาของผมอ่ะคือผม ผมเป็นคนเก็บ พระแน่นอนเราต้องเก็บพระสวยอยู่แล้วเพราะพระเราสายอนุรักษ์อ่ะราคามันไม่ได้สูงเหมือนพระ สายไอสากลนิยมเขาอ่ะแต่เรื่องของความแท้ในแบบพระ สายอนุรักษ์เนี่ยคือเราเล่นกันแบบวัตถุโบราณนะครับเราเล่นแบบเก่านึกออกไหม คือพระสวยอ่ะมันไม่แปลกหรอกครับมีตังก็ซื้อได้แต่พระที่มีเอกลักษณ์อ่ะมีเสน่ห์คำว่ามีเสน่ห์เข้าใจไหมผมชอบเก็บพระที่มีเสน่ห์เนี่ยแบบองค์เนี้ยเขาจะมีเสน่ห์ของเขาอ่ะเนี่ยเราจะไปหาองค์อื่นๆที่มันมีลักษณะคราบกุแบบนี้ได้อีกองค์ที่สองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรือบางองค์ถ้ามันมีคราบกุ ความสมบูรณ์มันจะสมบูรณ์ได้แบบนี้หรือเปล่ามันอาจจะผุก่อนถึงขนาดว่าไม่เห็นรูปร่างแล้วหรืออะไรแล้วหรือเปล่านึกออกไหมครับ อ่า นะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไว้เอาให้ดูไม่ได้มีเฉพาะวัดภูมิรินทร์หรอกวัดแต่ที่ผมเก็บเก็บมานะมันก็มีหลากหลายนะครับมีทั้ง ยุคต้นยุคกลางยุคปลายอะไรผมก็เก็บอะครับดูเป็นธรรมชาติคือดูชอบผมก็เก็บแค่นั้นเองนะครับ นะ อันนี้ก็มาให้ดูพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอกันหรอกไม่ค่อยเจอกันอยู่แล้วมันเจอมันเจอน้อยอ่ะนานๆเจอทีอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหม แล้วพระกลุ่มพวกนี้เป็นเริ่มมีการตัดขอบเริ่มมีการตัดขอบแล้วนะครับแต่เนื้อเนื้อยังอยู่ในโซนแบบหนึกแกร่งนะครับ เนื้ออยู่ในโซนหนึกแกร่งนะ เนี่ยโซนเดียวกับองค์นี้เลย เนี่ยองค์นี้โซนเดียวกันเลยแต่ว่ามันมันเหมือนมันคนละยุคนะอันนี้น่าจะเป็นแบบยุคยุคหลังกว่าหน่อยนึงอันนี้เก่าเก่ากว่าเยอะเลยเก่ากว่า นึกออกไหมครับ เนี่ยผมชอบเก็บพระเนื้อหาแบบเนี้ยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ นะครับเนื้อเอ่อใครดูใครชอบใจก็กดไลค์ให้ผมบ้างนะครับมันจะได้เป็นผลต่อช่องของผมเลยด้วยนะครับเอื้อมไปกด ไลค์ให้ผมสักนิดหนึ่งครับนะเป็นกำลังใจสักหน่อยแล้วก็กดติดตามไว้สำหรับคนมาดูใหม่ๆอ่ะผมไม่ได้เป็นเป็นแบบเป็นเซียนพระใหญ่อะไรนะแต่ผมเป็นนักสะสมอ่ะคือผมก็ฟักตังค์ซื้อพระมาก็มาดูรีวิวอ่ะคือ เอ่อเป็นคนที่เก็บพระล่ะก็เหมือนพวกคุณอ่ะแต่ว่าผมเก็บพระมาก่อนสำหรับบางคนหลายๆคนโทรมาคุยบางคนก็เพิ่งเริ่มเก็บนึกออกไหมไอ้เริ่มเก็บเนี่ยคือไอ้จะเจอเนื้อหาพระแบบผมเนี่ยปัจจุบันเนี้ยมันมันก็ มันก็น่าจะยากสักนิดนึงเพราะว่าผมเก็บมาก่อนนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้เก็บลักษณะแบบเนี้ยแต่พอช่วงพักเนี้ยมันจะหาพระเนื้อหาแบบเนี้ยจัดจ้านอะไรที่มันแบบ เก่าๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมันก็ต้องมีราคาขึ้นไปหน่อยนะครับตามการสะสมอะอะไรที่มันมีมากมันก็ไม่แพงอะไรที่มันมีน้อย นานๆเจอทีก็ต้องมีราคาหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องเอ่อ เป็นเรื่องของค่าเก็บรักษาอะไรบางเงี้ยค่าเก็บรักษาสะสมต้องเข้าใจนะครับเรื่องนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเอาพระพิมพ์ไหนมาให้ดูก็เดี๋ยวคอยชมแล้วกันกดติดตามไว้แล้วกันจะพยายามขยันถ่ายคลิปจะพยายามขยันอัพคลิปนะครับ เดี๋ยวดูกดติดตามไว้แล้วกันเดี๋ยวผมว่าปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมอะไรสักหน่อยสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับกด กดกดกดติดตามกันไว้แล้วกันแล้วก็กดไอ้กดกระดิ่งไว้ด้วยเวลามีคลิปอะไรขึ้นมาเงี้ยแล้วก็กดไอ้กดไลค์ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวคอยดูว่าปีใหม่จะมีกิจกรรมอะไรนะสำหรับผู้ที่ติดตามกันแบบ เหนียวแน่นนะครับ อ่ะคลิปนี้แยกย้ายครับสวัสดีครับ